ตามไม่ได้คลิปนะแม่ เอาใหญ่แล้วลูกชายเรา รั่ว คลิปใหญ่แล้วลูกสาวเราลูกชายเรา
เป็นไงครับ เห็นสาวไม่ได้ใช่ไหม คึกใหญ่เลย
หนูดาวมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะครับ โดยพิมพ์ไปว่าช้างพลายดาวมงคล แล้วกดไปตรงคำว่า Creator ครับ ก็จะเห็นสติกเกอร์ของหนูดาวปรากฏขึ้นมา สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับ ทำอะไรอยู่อาบน้ำแป๊บ
ค่ะ มาอยู่กับเราช่องช้างพายดาวมงคล และดาวเคียงเดือนแฟมิลี่นะคะ
ดูใกล้สาวดูคลิปสาวให้ท่าดู
ดูค่ะวันนี้หมูดาว คึกใหญ่เลยค่ะวันนี้ คึกโชว์สาวนะคะ
รักจังหาวจังสิรักลงไป ดูคลิปมากเลย
คึกโชว์สาวนะคะ อ้วนคึกโชว์สาว เดี๋ยวเรา มีเสียงนะคะ มีเสียง เสียงเรียกร้องความสนใจนะคะ ตอนนี้
สาวไม่ได้คลิปนะแม่ เอาใหญ่แล้วลูกชายเรา รั่ว คลิปใหญ่แล้วลูกสาวเราลูกชายเรา
เป็นไงครับ เห็นสาวไม่ได้ใช่ไหม คึกใหญ่เลย
ดูนักให้ท่า
ดูค่ะ อ๋อ อ่อยเหยื่อ อ่อยเหยื่อ เข้าใจว่าหนูอ่อยเหยื่อนะครับ อ่อยเหยื่อพี่ชื่นใช่ไหมครับ อ้าว ดูพี่ชื่นนะคะ เห็นน้องดาวอ่อยเหยื่อนะคะ ดู ผมถนัดเรื่องเล่นโซ่นะครับ
ไม่ต้องห่วงพี่ต้องห่วงน้องอะแม่
ตอนนี้พี่ชื่นใจเราจะเป็นลมแล้วนะคะ เพราะว่าห่วงทั้งพี่เดือน ห่วงทั้งน้องดาวนะคะ ตอนนี้ อ้าวพ่อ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 หลุดหลุดหลุด หลุดแล้วหลุดหลุดพ่อสิหลุดแล้ว โซ่เหลือนิดเดียวพ่อหลุดหลุด หลุดพ่อหลุดหลุดแน่แน่หนึ่งสองสามหลุด หลุดแล้วครับหลุดแล้วครับ ยังอยู่นะครับไม่หลุดครับยังอยู่ ความพยายามของอ้วนนะคะดูนะคะ อือหือแม่นมาก เอาใหม่หนึ่งสองสามอ๋อฮะ แม่นมากเลยครับ อือหือ เหมือนวิชานี้คุณเชี่ยวชาญมาเป็นร้อยๆปีนะครับ อือหือ แม่ไม่รู้หรอกครับผมเชี่ยวชาญมาตั้งแต่อายุผมยังไม่ถึงปีเลยครับวิธีการเล่นโซ่ผมเชี่ยวชาญครับ อ๋อฮะ วันนี้ได้โอกาสนะคะได้โอกาสโชว์สาวซะหน่อย แสดงความเกรี้ยวกราดโชว์สาวนะคะวันนี้ โอ้คุณพ่อก็เปิดโอกาสให้เต็มที่ค่ะเรามาลุ้นกันว่าที่ผูกหมูดาวจะถอนตอนไหนนะคะเรามาดูค่ะความเกรี้ยวกราดของเขานะคะ ไอ้ยะ ไอ้หมูตอนบ้าพลังเอ้ยดูดูหนึ่งสองสามโอ้โห หนึ่งสองสาม อืม สามเออสามเออเออเออ ขอตัวช่วยหน่อยครับ คุณพ่อครับมานี่หน่อยครับ ขอตัวช่วยหน่อยครับ น้องดาวบอกขอตัวช่วยหน่อยครับ ขอตัวช่วยหน่อยครับ โอ้โห ดาวบอกขอตัวช่วยหน่อยครับ ผมติดโซ่แล้วครับ
มันก็เหลือแม่
โอ้โห โอ้โห เป็นไงครับ
มันจะหลุดแล้ว
คุณพ่อต้องไปช่วยอีกแล้วนะคะ โอ้โห เอาเลยตีดักง่ายๆเลยพอค้อนปอนทุบ <laughs> แซวเล่นนะคะแซวหมูดาวเล่น อ้าวรักฮักแล้วนั่น เป็นไรครับ พี่ชื่นเราก็กินเก่งเหมือนกันนะคะนี่ มาอยู่กับพี่เดือนกับน้องดาวก็กินเก่งเหมือนน้องดาวเลยเนาะ ของตัวเองก็มียังจะไปแย่งพี่เขาอีกนะอ้วน อร่อยไหมครับ อ้วนครับ โอ้พอมีอาหารกินนะครับ เริ่มเริ่มนิ่งแล้วค่ะตอนนี้ คุณพ่อก็โยนหญ้าให้นะคะโยนเป็นกิ่งไม้นะคะ เริ่มนิ่งแล้วค่ะ ถ้าไม่มีของกินนี่จะคึกนะคะ เรียกร้องความสนใจเพื่อต้องการอาหารนะคะหมูอ้วน แหมเขาตัดมาตั้งไกลนะคุณ คุณจะมาทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ กินบ้างทิ้งบ้างก็เป็น สัญชาตญาณของเขานะคะ ตรงไหนที่กินได้ก็จะกินตรงไหนที่ไม่กินไม่ได้เขาก็จะทิ้งนะคะ อ๋อ จุ๊บกันหน่อยครับ จุ๊บกันหน่อยครับ โอ้โห แสดงความรักนะคะ ระหว่างพี่ชื่นกับหมูดาว แหม แก่แดดเอ้ย อย่าลืมว่าหนูเพิ่งสองขวบนะลูก พี่ชื่นเขาแปดแล้วนะลูก ดูนะคะ หมูดาว อ้วนกลมบึกเลย กินเพื่อเพิ่มพลังนะคะ หมูดาว เพิ่มพลังความเกรี้ยวกราดนะคะ โอ้โห โอ้โห ผมขอเพิ่มพลังหน่อยครับพี่ชื่น โอ้โห โอ้โห <laughs> สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้เราช่องช้างพลายดาวมงคลและดาวเคียงเดือน Family ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ คือหนึ่งกำลังใจของพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ